มาต้องการที่จะลินกับเนี้อก่อนที่จะาขาทิ และในวันนี้นูนาหรือชาวบ้านมักเอิ้นติดปากว่าแม่มดนูนาได้นำก้นหินที่อาจารย์เพชรใส่สะกดกักขังผีกองกอยนั่นมาเก็บรักษาไว้ที่ห้องเก็บของอาทันนี่เหมือนกับที่ตนเคยปฏิบัติหลายครั้งที่ผ่านมา ถึงว่าของอาถรรพ์แต่ละอย่างจะถึกสะกดไว้แล้วก็ตามก่อนจะจากไปแต่ละครั้งก็จะต้องได้ลงอาคมปิดกั้นการเข้าออกของผูดผีทั้งเป็นการป้องกันจากข้างในออกนอกและนอกเข้าในานั่นเองยย <travaille> เอาหินกองกอยไปไว้ละเดอ้อดีแล้วลูกวัดเดลูกบ่ลืมลงอาคมปิดกัน้นการเข้าออกตีอ๋อหนูนาปิดด้วยอาคมแล้วอืมดีเลยล่าคํำแพงเดี๋ยวว้ามืออื่นพอที่สอนเรื่องสะกดพูดผีว่ในวัตถุไฮเดอร์เพื่อว่าในอนาคตลูกอาจได้เอาไปใส่ให้เหมาะกับสถานการณ์โดยพอ่อตายก็มีลักษณะที่แปลกประหลาดตามลำตัวบ่มีเลือดเหมือนกับว่าถือดูดเลือดออกไป พร้อมกันนั้นก็ยังปรากฏมีหอยกัดอยู่ตามหางกายเหมือนกับมีสัตว์หายบางอย่างมาทำให้จนตายแต่ถ้าหากเป็นเสือมันก็จะต้องกัดกินเนื้อตามอวัยวะต่างๆแต่นี่มันเพียงแต่กัดเพื่อดูดเลือดเท่านั้น เมื่อกุมอาจารย์เพชรมาฮอนหมู่บ้านแล้วไม่มดนูนนาะจึงได้ลงมือตรวดสอบเบื้งลักษณะการตายอย่างละเอียดทีทวนเพื่อความแน่ใจในการวิเคราะห์ว่าลักษณะการตายนี่มันเกิดจากอย่างกันแท้พอถ้าหากวิเคราะห์ผิดพลาดแล้วก็จะบ่สามารถฮู้ได้ถึงวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างถูกวิธีหางกายบ่มีเลือด เส้นเลือดในอยู่คอถูกกัดและลักษณะการกัดเหมือนกับสัตว์ห้แต่สัตว์ปลาส่วนนหญ่บมีพฤติกรรมแบบนี้จากข้อมูลนี้จะต้องเป็นฟรีมือของพีดิบโอ้แม่นบอนอ,อ,อ,อยากได้มาเป็นลูกสะพ้ายด้ถ่าไงมานี่นะและในขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องไปเห็ดในปลาเลิกเป็นอย่างนูนะจึงบบเห็นเลยแล้วลูกเห็ดแนวไหก็พยายามดึงลมหายใจเข้าอ,อก ที่ลูกจดจออยู่กับล้มหายใจในี่ถือว่าถึกแล้วแต่ว่า่าไปบังคับล้มหายใจให้ลูกเป็นเพียงผู้หู้ล้มหายใจเข้าออกเท่านั้นก็เพียงพอจากนั้นกายสังขารของเขานี่นะมันจะสงบระงับลงแล้วเกิดปิติสุขจากนั้นก็จะได้ลำดับไปถึงขั้นที่มีแต่อุเบกขาซึ่งก็คือสานสีเมื่อลูกเขาหอดจุดนี้ได้ก็เพียงจะน้อ,นอมจิตไปเบิ่งสิ่งที่อยากเห็นลูกก็สามารถเห็นได้อ๋อโดยเดี๋ยวลูกลองอีกเดอ้อ ที่จะต้องเดินทางซึ่งทุกคนที่เกี่ยวข้องได้มารวมตัวกันอยู่หน้าบ้านของลุงแก้วก่อนจะพากันออกเดินทางไปนูนาลองบอกข้อห้ามต่างๆให้พวกเพิ่นฟังเบิง้งครั้งนี้ฮาโบ่ได้ไปเที่ยวป่าเฮาไปหาซพผีดิบเพื่อไปเผาทิ่มสนั้นหนึ่งห้ามแตกขบวน 2. ห้ามฟุเซลทาบ่จาเปินสเฮาบ่ได้ไปลรัตว์ฉสนั้นห้ามฆ่าสัตว์ สี่บุยวจะเกิดอย่างขึ้นนะคะต้องจื่อข้อที่หนึ่งไว้ก็ได้นำพาคณะเดินทางมาตามนิมิตที่เห็นในสมาธิโดยบจำเป็นต้องให้สาวบ้านที่หูจักเส้นทางเป็นคนนำมาแต่ว่าตอนนี้ตะเวนก็ใกล้จะตกดินแล้วจึงเฮ็ดให้ไม่มดหนูนาหูซึกกังวลใจอยู่เล็กน้อย พราะถึงจะหู้ว่าคุมใดมีผีดิบอยู่ก็ตามแต่สำหรับที่อยู่ของผีดิบบางตนก็อาจจะบสามารถหู้ใดโดยขึ้นกับตะบะของมันโอ้ในที่สุดพวกเขากำมาหอดจนได้เนาะและตอนนี้มันก็ใกล้จะํำแล้วเห็นเนีย้ยใดต่อไม่มดหนูนะเขาต้องเอาซุบผีโบนาวเปลยไปเผาเดี๋ยวนูนาจะบอกจุดเอง ผ่านไปบ่เท่าใดสโมงความมืดก็ได้คืบคานเข้ามาเยือนยิ่งเห็นให้อากาศในบริเวณนี้มีความเย็นขึ้นหลายเท่าซึ่งในขณะนั่นเองก็สามารถนำศพที่ยังโบทันเน่าเปื่อยหมดซึ่งไม่มดหนูนามั่นใจว่าต้องเป็นผีดิบแน่นอนขึ้นมาเผาทิ่มให้หมดและซพส่วนใหญ่ก็อยู่โบเล็กปานใดจึงง่ายในการนำขึ้นมา แต่ว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่โมมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องผีดิบพวกนี้ซึ่งตามที่ไม่มดนูนาเคยศึกษาข้อมูลมานั่นผีพวกนี้มักจะมีตัวที่เป็นหัวหน้าและตัวที่เป็นหัวหน้านี้มันมักจะอยู่เลิกกว่าตัวที่เป็นบริวารหรืออาจจะลบลี้ยุจุดใดหนึ่งก็เป็นได้ซึ่งตาทิพย์ของตนอาจจะบ่าสามารถแหนมเห็นเนืองจากตะบะที่แกกล้าของมัน แต่ละเทืออีโพเอาของมาแต่ตอนนี้คือบอกออกมานำแล้วเอามาแท้ลูกและของทีลระลึกจากภารกิจในครั้งนี้ก็คือสิ้นส่วนใหม่ที่มีนางไม้สิ่นสถิตอยู่นั่นเอง ข่าวก่อนลูกเข้าได้แต่ตอนนี้ลูกขึ้บโเข้าได้ลูกเห็ตุตามที่พ่อบอกบนทุกอย่างแล้ด้ก็เพราะว่าเฮายังบซสำนานสะนั่นต้องฝึกฝนให้สำนานจนได้แต่ละเ่อลูกกใส่คาถาได้อยู่ได้แต่โบหูว่าเข้าสันซีโบก็ย้อนว่าในขณะที่ลูกทองคาถาอยู่นั่นมันเห็นไอเกินมีสมาธิก็เลยใส่คาถาได้แต่ถ้าเมื่อใดที่ลูกบบทองคาถาแล้ว ลูกก็ะิบสามารถก่อสมาธิขึ้นมาได้สนั้นเขาต้องเรียนหู้ที่จะสร้างสมาธิโดยไม่ต้องอาศัยบริกรรมกระถาใดๆแล้วลูกก็จะมีความสำนาญในการไสวิชาอื่นๆได้ดีขึ้นหลายเท่าจากนั้นก็แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกไสแบบไหน เมื่อเฮามีสมาธิในรูปแบบต่างๆแล้วลูกจะใส่คาถาหรือจะใส่สมาธิหรือจะใส่ทั้งสมาธิบวกกับคาถาก็ย่อมสามารถเหตได้สั้นตอนนี้ให้ลูกหูลมหายใจเข้าออกตามลําดับเมื่อไปหดขันปิติซุกก็ให้หูทั้งปิติซุกลมหายใจและเมื่อลูกหูไปเรื่อยๆก็จะยกระดับไปหดขันที่4ีเหมือนกับที่ลูกเคยเหตผ่านมานั้น โพข้างหลังอีโพมเป็นไผ่คืองามแท้โอ้กระนางไม้ที่สิ่งสถิตอยู่ในไม้ที่พอออกมานำหันเดลูกบจเจอบอเฮ้ซื้อว่าจังไร่อยซื้อมาลีเดอร์ยินดีที่ได้ฮ<ด>ู้จักเม่มดนูนะหึฮู้จักซื้อเขาละวะเฮ้ฮู้จักเจ้าตั้งแต่เจ้าไปไป,ปราบผีดิบกับพอคนนะอ่ะในเมือหฮู้จักกันแล้วก็ให้ฮักแพงกันไวเดอ โดยโดยถ้า,ถามิยัง<ม>ให้ซยรละบอกเด้อมันพายอยู่ข้างนอกอย่ามัวเต่ลบลี่อยู่เลย อาคมของทิศผาอ่อนกลัวศัตรูจึงเฮ็ดให้มาดำสามารถเข้าไมาในเขตบ้านได้และทันใดนั้นคณะของอาจารย์เพชรได้เดินทางมาถึงทีเกินเุและไม่มดนูนนาหีบทรงวายอาคมเข้าจู่มมาดำทันที หลังจากมาดำตนดังการทึกวายอาคมเขาทำให้แล้วจึงเห็ดให้มันมดลิตออำนาจลงและค่อยๆกับกายสภาพดังเดิมซึ่งแท่พอมอบให้ลูกจัดการเดอ้อเดี๋ยวพอจะสะกดห้อยตามพี่ปอบตอนนั้นไปได้พอทางนี้ลูกจะหาพี่ซอบเองบม่ต้องเป็นห่วงอืมเก่งหลายลาคำแพงและเมื่อกวดเบิงอาการแล้วจึงได้หีบลงมือทำการจำกัดพื้นที่และทำการเคลื่อนย้าย ให้วัตถุดังกล่าวเข้าไปในกระเพาะพร้อมทางขับไล่มันออกมาทางปากและเมื่อของดังกล่าวแล่นขึ้นมาตามลำคอแล้ววี v. จึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับได้หักออกมาเป็นเศษตะปูจากลงศพและเส้นผมของผีตายโหงที่ถือว่าเป็นของแห้งโดยจุดประสงค์ของผู้ที่ปล่อยของมานั่นก็เพื่อต้องการที่จะเอาชีวิตนั่นเองและก็ถือว่า ยังพอมีบุญที่ได้ทิดผาไม่มดนูนาและก็อาจารย์เพชรให้การชวยเหลือในครั้งนี้นูนาได้ถอนขคงแล้วเด้อประมาณสี่ถึงหวันเราจะห้สึกออนเพียถ้าเราออนเพียควรให้เราพักพ่อนเรื่องอาหารการกินควรกินน,น,อ,น,อ,น,อ,น,นออนอนอนเส้นต้มข้าเปียกอ่อนๆให้เรากินโรยไม่มดนูนาะ สำหรับเพจทานห,หมอคนเอาไปข่าเสื้อก่อนเดือ้อถ้าปะไว้ดนมันจะอันตรายเดี๋ยวค่อยจะให้ไปใส่ยาก่อนขอฝากทางนี้ไว้ในเดอร์ไม่หมดหนูนะโดย ว่าวิชาการเสกวัตถุให้เป็นสัตว์ของลูกนี่พัฒนาขึ้นหลายกาต่กนแล้วที่สําคัญก็คือเขาต้องมีกําลังชิดที่ดีเพราะเมื่อเขามีกําลังจิตที่ดีแล้วกระโบต่างอย่างกับคนที่มีร่างกายแข็งแรง,แงหรือว่าผู้ใหญ่จะแลนจะยางจะโดดก็สามารถเหตได้แต่ถ้ากําลังจิดของเขามันผสมควรแก่การงานกระโบต่างอย่างกับเด็กน้อยที่กําลังเยนยืนซึ่งบัาสามารถแลนโดดหรือว่ายางได้อ๋อยพอแล้วตอนนี้ลูกเป็นจังไหน ถึงว่าร่างกายของลูกจะยังเป็นเดนอีกน้อยอยููก็ตามแต่ว่ากําลังจิตของลูกเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่อีกหลายๆคนแล้วแม่นเหนือกวัวเขาเจ้าเดี๋ยวมื้อนี้พอจะสอนเรื่องการควบคุมธาตุให้เพิ่มเติมเดอ้อว้าวอันนี้โบที่อื่นว่าเตโซกสินนี่คือการใช้ฤทธิ์อำนาจจากเตโซกสินเพียงเล็กๆในน้อยซ่ซๆเดอร์ลูกแสดงว่ามันเหิดหลายอย่างอยู่เนาะ ถูกต้องที่สุดลาคำแพงแล้วรู้ต้องเห็นแนวใดเมื่อลูกสามารถใ้อนาปนาสติได้ค่อนข้างสำนานแล้วกระสินไฟก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถเพิ่มอนุภาพให้แก่จิตของเฮาได้และนอกจากเตโซกระสินนี้ก็ยังมีกระสินดินน้ำลมแสงสว่างสีเขียวสีแดงสีเหลืองเป็นต้นแต่อันที่ฝึกง่ายโกมูและกาเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยก็คืออนาปนาสติดังที่ลูกเคยฝึกผ่านมานั้น แต่ว่าสําหรับมือนี้นี่เขาสิลงเลิกเรื่องกระสินไฟกันซึ่งกระสินไฟนี่เขาจะใส่ไฟเป็นนิมิตหมายในการเพ่งจดจอเพื่อให้เกิดสมาธิขึ้นมาซึ่งไฟที่จะใส่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นการก่อกองไฟขึ้นมาแล้วจ่อเป็นหูหรือว่าเขาจะเพ่งจากดวงอาทิตย์ก็ได้หรือจะเพ่งจากแสงเทียนเอาเป็นว่ามือนี้เขาจะเพ่งจากแสงเทียนก็แล้วกันให้ลูกจือจำสีของไฟที่อยู่บริเวณของการเทียนแต่ห้ามจือใส่เทียนหรือจุดอื่นเด็ดขาดจากนั้นก็เพียงแต่รับตา ถ้าหากภาพม,มันเลือนหายไปก็เพียงจะลืมตาขึ้นมาเบิ่งใหม่ให้มันจือจำแล้วจึงรับตาลงอีกครัง้งและเด็กสาวคนนี้ก็คคอชิแมนหนูนะหรือหลายคนให้สายาว่าไม่มดหนูนาเนาะดยจะเอิ้นหลานว่าหนูนาหรือเอิ้นว่าไม่มดหนูนาก็ได้เบิ่งลักษณะลงแล้วคุชิมีอย่างคาใจอยู่เนาะ ไม่แล้วคือว่า่วงนี้ชาวบ้านตายอย่างแปลกประหลาดบางคนก็นอนไหลตายบางคนก็นตายในท่าทางคือก็ว่าย่านอย่างจักอย่างนี่แหละบางคนนั่งกินข้าวอยู่ดีๆนี่นะก็ลุกขึ้นมายางยางไปยางมาโดดลงเห้อนตายซ้ําและที่สำคัญกับือพากันตายเรียนติดในเดือนเดียวกันเลยอาจารย์เมื่อได้หาฟังข้อมูลจากลุงคนดังกล่าวแล้วอาจ ได้ชจังหวะโอกาสที่อาจารย์เพชรเบีเบ่ยงเบนความสนใจเข้าจู่โจมเสือทองด้วยกระสินไฟทันทีตามแผนการของอาจารย์เพชรที่วางไว้